จุดเริ่มต้นของอิคิไก คุณเคยตื่นมาแล้วรู้สึกไม่มีเป้าหมายไหม เคยสงสัยไหมว่าทำไมบางคนถึงดูมีชีวิตชีวา มีความสุข และใช้ชีวิตอย่างมีความหมาย ในหนังสืออิคิไก ได้พาเราเดินทางไปยังหมู่บ้านแห่งหนึ่งในญี่ปุ่น ที่มีผู้สูงอายุที่มีชีวิตยืนยาวที่สุดในโลก และค้นพบว่าอิคิไกคือเคล็ดลับของพวกเขา วันนี้คริสซี่จะพาทุกคนไปรู้จักกับอิคิไกและเรียนรู้วิธีการค้นหามันในชีวิตของตัวเอง เพื่อให้คุณมีแรงบันดาลใจ และมีพลังในทุกวันค่ะ อิคิไกคืออะไร ทำไมถึงสำคัญ อิคิไกคือแนวคิดจากญี่ปุ่นที่หมายถึงเหตุผลของการมีชีวิตอยู่ มันคือสิ่งที่ทำให้เราตื่นขึ้นมาในตอนเช้าอย่างมีความสุข มันคือการมีเป้าหมายที่ลึกซึ้งกว่าความสำเร็จทางการเงินหรือชื่อเสียง ลองนึกภาพแผนภาพสี่วงกลมที่ซ้อนกัน อิคิไกคือจุดตัดระหว่าง 1. สิ่งที่คุณรัก 2. สิ่งที่คุณทำได้ดี 3. สิ่งที่โลกต้องการ 4. สิ่งที่ทำให้คุณมีรายได้ ถ้าคุณหาจุดที่เชื่อมโยงกันได้ นั่นคืออิคิไกของคุณค่ะ ทำไมชาวโอกินาวาถึงมีอายุยืนที่สุดในโลก ที่หมู่บ้านโอกิมิบนเกาะโอกินาวา มีผู้สูงอายุที่อายุเกินกว่า 100 ปีจำนวนมาก และพวกเขายังดูมีชีวิตชีวา ใช้ชีวิตอย่างมีพลังในทุกวัน เคล็ดลับของพวกเขามี 5 ข้อหลักๆค่ะ 1. พวกเขามีอิคิไกของตัวเอง พวกเขารู้ว่าทำไมพวกเขาถึงตื่นขึ้นมาในแต่ละวัน 2. พวกเขาไม่เคยเกษียณจริงๆ การทำงานเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตไม่ใช่ภาระ 3. พวกเขากินอาหารที่ดีต่อสุขภาพ หรือกินแค่ 80% ของกระเพาะเท่านั้นค่ะ 4. พวกเขาเคลื่อนไหวร่างกายเสมอ ไม่ต้องออกกำลังกายหนัก แค่เดิน ทำสวน 5. พวกเขามีชุมชนที่แน่นแฟ้น มีเพื่อนที่คอยสนับสนุนกัน วิธีค้นหาอิคิไกของตัวเอง ถ้าคุณยังไม่รู้ว่าอิคิไกของคุณคืออะไร ลองถามตัวเองด้วยคำถาม 4 ข้อนี้ค่ะ 1. อะไรคือสิ่งที่คุณทำแล้วมีความสุขที่สุด 2. อะไรคือสิ่งที่คุณทำได้ดีโดยไม่ต้องฝืน 3. อะไรคือสิ่งที่โลกต้องการจากคุณ 4. อะไรที่คุณสามารถทำได้เป็นอาชีพ วิธีฝึกหาอิคิไก ลองทำสิ่งใหม่ๆที่คุณสนใจ สังเกตว่าอะไรทำให้คุณรู้สึกลื่นไหล flow state ค้นหาสิ่งที่คุณรู้สึกว่าสิ่งนี้แหละคือฉัน 10 กฎของอิคิไกเพื่อชีวิตที่ยืนยาวและมีความสุข 1. อยู่กับปัจจุบัน อย่ากังวลกับอดีตหรืออนาคตมากเกินไป 2. เคลื่อนไหวอยู่เสมอ ทำให้ร่างกายไม่หยุดนิ่ง 3. กินให้อิ่มแค่ 80% 4. หาสิ่งที่คุณรักแล้วทำมันทุกวัน 5. เชื่อมโยงกับคนอื่น มีสังคมที่ดี 6. ยิ้มและคิดบวก ส่งเสริมสุขภาพจิต 7. อยู่ใกล้ชิดธรรมชาติ เชื่อมโยงกับโลก 8. ใช้ชีวิตแบบช้าๆ slow life ไม่ต้องเร่งรีบ 9. ขอบคุณทุกวัน ฝึกความกตัญญู 10. อย่ายอมแพ้ ทำให้ดีที่สุดทุกวัน แนวคิดเรื่อง flow กับอิคิไก flow คือสภาวะที่เราจดจ่อกับบางสิ่ง จนรู้สึกทุกอย่างลื่นไหล ไม่รู้สึกถึงเวลา flow เกิดขึ้นเมื่อ งานที่ทำมีความท้าทาย แต่ยังพอรับมือได้ เรามีสมาธิกับสิ่งที่ทำ เรารู้สึกสนุกและตื่นเต้นไปกับมัน ฝึก flow ได้อย่างไร ลดสิ่งรบกวน ทำงานที่ตรงกับอิคิไก ใช้เวลากับงานที่ทำให้คุณหลงไหล การสร้างไลฟ์สไตล์ที่มีอิคิไก 5 ข้อสำคัญในการใช้ชีวิตแบบมีอิคิไก 1. ตื่นเช้าและเริ่มต้นวันใหม่อย่างมีเป้าหมาย 2. ทำสิ่งที่รักเป็นประจำ 3. ดูแลร่างกายและจิตใจ 4. ใช้เวลากับคนที่เติมเต็มพลังบวกให้คุณ 5. สร้างสมดุลระหว่างงานและชีวิต อิคิไกไม่ใช่แค่แนวคิด แต่เป็นวิถีชีวิต ถ้าคุณอยากมีชีวิตที่มีความหมาย ลองค้นหาอิคิไกในตัวคุณเองวันนี้นะคะ ลองเขียนคอมเมนต์มาดูนะคะ คุณพบอิคิไกของคุณแล้วหรือยัง แรงบันดาลใจดีๆ มีให้ทุกสัปดาห์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามคริสซี่ด้วยนะคะ รักนะคะ จากใจคริสซี่ค่ะ